เราสามารถที่จะเพิ่มความเร็วนะครับฮีโร่เป็นยังไง จ้าจ้า จ้าเร็วๆเราสามารถที่จะให้มันช้ามันเร็วแบบไหนนะครับซึ่งการดึงขึ้นข้างบนเนี่ยมันก็จะเร็วนะครับส่วนถ้าดันลงมาข้างล่างแบบนี้นะครับคือการกดค้างนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์นะครับในช่อง ABOUTBOY SANOM ครับ และวันนี้เราก็ยังอยู่กับแอป CapCut นะครับเราจะพาเพื่อนๆนะครับมาทำการเร่ง speed ลด speed เพิ่มความเร็วลดความเร็วให้ได้หลายๆรูปแบบกันครับ ครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ABOUTBOY SANOM นะครับขอบคุณมากครับ ให้เพื่อนๆหยิบมือถือขึ้นมาแล้วก็เข้าไปที่แอป CapCut เลยครับ กดเข้าไปนะครับเราก็จะไปเพิ่มโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่นะครับในตัวอย่างนี้ผมจะใช้เป็นคลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วกดเพิ่มเข้าไปครับ ในตัวอย่างก็จะเป็นคลิปที่มาจาก TikTok เนาะเราปิดเสียงไปก่อนโอเคไหมเพื่อนๆก็กดปิดเสียงก่อนนะครับเราจะทำการ speed หรือว่า slow มัน สำหรับวิธีแรกนะครับมาดูครับวิธีการก็คือคลิกไปที่คลิปวิดีโอนะครับเลือกคำว่าความเร็วนะครับเลือกความเร็วตรงนี้เนาะแล้วจะมีคำว่าปกตินะครับเพื่อนๆก็กดเข้าไปที่ปกตินะครับเราสามารถที่จะเพิ่มความเร็วนะครับ อันนี้ก็จะเพิ่มความเร็วทั้งคลิปไปเลยนะครับก็ง่ายๆคือว่า คลิปยาวขนาดไหนนะครับเขาก็จะแสดงความช้าหรือความเร็วยาวไปเท่านั้นเลยนะครับลองกดเล่นดูครับ มันจะเร็วมากเลยนะครับ อาจจะเป็น 5x ดูซิ นะครับลองเล่นดูครับเร็วมากเลยครับ อันนี้เป็นวิธีที่1เป็นแบบปกตินะครับจะ speed หรือว่าจะ slow ก็จะทำไปทั้งหมดคลิปเลยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีที่2กันครับเพื่อนๆก็ปรับให้มาอยู่ที่ 1x ก่อนเนาะ เสร็จแล้วกดที่เครื่องหมายถูกต้องครับ เดี๋ยวเราจะไปปรับในวิธีที่2กันก็คือตรงโค้งตรงนี้นะครับกดเข้าไปนะครับจะมีทั้งกำหนดเองนะครับแบบปะติดแบบฮีโร่แบบกระสุนนะครับ แบบ jump cut นะครับแบบ fade เข้า fade ออกหรือเราอาจจะเรียกว่า fade in fade out เนาะก็จะประมาณนั้นแหละอ่ะ เพื่อนๆลองไปเอาแบบที่มันมีมาให้ก่อนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เดี๋ยวเราเลื่อนคลิปมาเป็นตำแหน่งที่เริ่มต้นก่อนนะครับ เรามาเลือกคำว่าภาพปาติดก่อนนะครับ กดดูครับ เขาก็จะเล่นให้ดูครับ มันจะมีช่วงที่ขึ้นลง แล้วก็ช้าเห็นไหมครับ มันจะไม่มีการเล่นแบบว่าจะช้าก็ช้าจะเร็วก็เร็วไม่นะครับ มันจะเหมือนเล่นขึ้นเร็วขึ้นลงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะกดเข้าไปแก้ไขได้นะครับ โดยเลื่อนกลับมาตำแหน่งแรกสุดแบบนี้กดเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราสามารถที่จะให้มันช้ามันเร็วแบบไหนนะครับ ซึ่งการดึงขึ้นข้างบนเนี่ยมันก็จะเร็วนะครับ ส่วนถ้าดันลงมาข้างล่างแบบนี้นะครับ คือการกดค้างนะครับ ปรับได้ 1 2 3 4 5 6 ปรับได้ 6 ช่วงด้วยกันนะครับ เริ่มต้นจาก 1x มา slow slow ลงไปอีก slow ลงไปอีก หรือว่าเราจะให้มันสูงแบบสูงปี๊ดขึ้นจากตรงนี้ลองดูนะครับ ลองดูจากตรงนี้นะครับ กดเล่นครับ slow มาแล้วเร่งฟืบ ประมาณนี้ เสร็จแล้วถ้าเพื่อนๆไม่อยากเอานะครับ เพื่อนๆก็กด reset เข้าไปนะครับ แล้วกดเครื่องหมายถูกต้องนะครับ หรือถ้าไม่เอาเลยนะครับ เราจะให้มันเป็นปกตินะครับ เพื่อนๆก็กดที่ปกตินะครับ ซึ่งในส่วนของฮีโร่กระสุน jump cut นะครับ fade in fade out ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถทดลองได้นะครับ เดี๋ยวทดลองดูดีกว่าเนาะ ฮีโร่เป็นยังไง จ้าจ้า จ้าเร็วๆมันก็มีหลายรูปแบบเนาะ ลองกดปกติดูก่อนนะครับ แล้วไปลองแบบกระสุนดูครับ เลื่อนเป็นตำแหน่งแรกเนาะแบบกระสุน กระสุนมาฟึงช้าช้าเร็วๆๆจบ ประมาณนี้เนาะกดปกตินะครับ แล้วเรามาเลือกแบบต่อมาก็คือแบบ jump cut นะครับ jump cut ก็คือจะช้าแล้วค่อยเร็วแล้วก็อะไรประมาณนี้นะครับ ลองดูนะครับ ช้าช้าช้ากลางๆคลิปจะเร็วนะครับ เตรียมเร็วนะครับ ประมาณนี้นะครับ กดหยุดก่อนนะครับ แล้วไปกดปกตินะครับ คราวนี้ก็มาดูที่แฟดเข้าแฟดออกนะครับ กดแฟดเข้าดูซิเป็นยังไง ก็จะอาจจะเร็วมาแล้วค่อยช้าลงนะครับ แกนที่เป็นสีเส้นสีทึบๆนี้คือเส้น 1x นะครับ ก็คือความเร็วปกติ เขาก็จะเริ่มจากเร็วมาช้านะครับ ลองดูนะครับ อ้าวปกติประมาณนี้นะครับ เอาลองเอาแบบแฟดออกสิครับเป็นยังไง แฟดออกก็คือเล่นปกติก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวใกล้จะจบเขาก็จะเร่ง speed ให้เร็วขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ และอันสุดท้ายที่เราสามารถปรับของเราได้เองเลยนะครับ ก็อันนี้นะครับ เดี๋ยวกดปกติก่อนเนาะแล้วมาที่คำสั่งกำหนดเองนะครับ กดแก้ไขนะครับ จะมีจุดๆๆอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งแถบตรงกลางผมได้บอกไปแล้วก็คือความเร็วปกติหรือว่า 1x ก็คือเล่นปกติตามแบบเดิมของคลิปที่เพื่อนๆถ่ายมานั่นเองนะครับ เราอยากจะให้ช้าหรือเร็วจุดไหนเราก็ดึงนะครับ โดยเอาขึ้นคือเร็วนะครับ เอาลงคือช้า เอาขึ้นคือเร็ว เอาลงคือช้า ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วลองเล่นดูนะครับ เร็วเร็วช้าช้าขึ้น เพื่อนๆก็ลองเอาไปใช้งานกับคลิปวิดีโอของเพื่อนๆดูนะครับ จะได้ลูกเล่นมุมมองที่แปลกออกไปนั่นเองครับ ซึ่ง TikTok กำลังฮิตอยู่เนาะ ลองเอาไป apply หรือว่าลองเอาไปใช้งานดูนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็กดที่เครื่องหมายถูกต้องได้เลยนะครับ แล้วก็ Export หรือว่าส่งออกไปได้เลยนั่นเองครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการปรับความช้าความเร็วตามที่เพื่อนๆต้องการเลย มีทั้งแบบปกติแบบทั้งหมดเลย หรือเป็นที่แบบว่าสามารถกำหนดจุดได้เลยนะครับ รวมถึงมีแบบที่มีมาให้เพื่อนๆสามารถเลือกใช้งานได้เลยนะครับ ยังไงเพื่อนๆก็ลองเลือกเอาไปใช้งานดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ร่วมแชร์ประสบการณ์นะครับ และที่สำคัญถ้าไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อคลิปวิดีโอง่ายๆ ดีๆ แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง ABOUTBOY SANOM ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย มีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ